ถ่ายรอยสักได้ไหมครับ ถ่ายรอยสักได้ไหม ถ่ายรอยสักได้ไหมเอาได้
งานแก้ครับ
อยู่ไหนวะอ๋อเอ้ยนี่อ๋อนี่นี่นี่ นี่นะครับ เฮ้ยหายไปแล้วเร็วเวอร์อ๋อปากกาเขียนตกใจนึกว่าสักเสร็จแล้ว อ๋อเนปจูนมานี่นะครับนี่ครับมาดูงานมาดูงาน ระวังนะเว้ย เกินเนปเขาให้ตังค์ไอ้เม่ เห็นเขาแอบแอบให้อย่างนี้ไปแล้ว ไอ้เพชรรู้ตัวอีกที
เป็นหน้าหนู
ไม่ตื่นมานี่เลยเนปจูน
ไม่ใช่ชื่อนะมันหน้า
เป็นหน้าไม่แสบเท่าถ้าเป็นชื่อเพราะเป็นหน้าเนี่ยพอเราจะแก้เราก็ใส่เป็นหน้ากากแบทแมนอะไรอะไรก็ได้ ที่รักพาไปแนะนำเพื่อนๆหน่อยมีแต่คนอยากมา
ใครจะเชื่อครับว่าหน้านี้ยี่สิบเอ็ด สิบเก้าชัดๆยังไงก็สิบเก้า
อ๋อ
สิบเก้าแน่ๆเนาะ
อันนี้คือเพื่อนหนูนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีค่ะ
มองอะไร แบทแมนไม่เอานะ
ยังไม่ครบนะคะยังไม่ครบ
สวัสดีค่ะแม่น้องอาย สวัสดีค่ะแม่น้องตุ๊ก
เฮ้ยผมยาวแล้วนี่ว่ะ อันนี้แม่หนูนะคะแม่ อันนี้แม่น้อยแม่
ที่รักพาไปดูเค้กวันเกิดสิ
ทุกคนจะพาไปดูเค้กวันเกิดนะคะ แต่แต่
ตลกตลกหรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่มีอะไร ผมคิดมานานแล้ว
ไม่ถ้าผมดำมันก็เหมือนกันหมด
คิดสดเลย
เขาให้พี่เมฆสักเป็นอันนี้จริงๆทำอะไร รูปหนูกับพี่ เพตอนเด็กๆให้มันมาอยู่ด้วยกันนะคะ ใช่เค้กน่ารักมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัน
ชื่อน้องนุชค่ะ เป็นเพื่อนน้องเนม
อันนี้น้องนุชค่ะเป็นเพื่อนน้องเนม
เรียนด้วยกันค่ะ
ทุกคนอย่าลืมไปซื้อแจ่วบองที่นุชนะคะ
แกถ่าย story โอ้ยทำไมมันดูแบบ Happy birthday ค่ะคนสวย เพื่อนรัก เป็นเพื่อนกันอายุเท่ากัน สวยๆรวยๆปังๆนะ
ขอบคุณค่ะ ผมแดงกับผมทุกคนดูสิผมเราสองคนนะคะ
แบบอะไรเข้าสิงเรา
โตเหมือนไหมล่ะ
อันนี้พี่ตังนะคะพี่ตัง
สวัสดีครับ
เออไม่โอไปเลย เออยูโอเลยดีกว่าจริงโอ้ยเหี้ยเนี่ย
อันนี้มันใหญ่ไป
ถ้าเราถือกล้องมัน
ฮะ
ข้างเวลาอยู่ในกล้องมันจะใหญ่
หน้าใหญ่ แม่บอกว่าหน้ากูเหี้ย
เออไม่ใช่ ไม่ใช่เขาว่าไอ้หน้าใหญ่
ได้เลยพี่ปิ๊กปิ๊กเพชรเออ มึงไม่รู้ไงว่า ตอนไทยแม่งเป็นอะไร
ใช่ใช่มันเล็กเนี่ยตอนเนี้ยนิดเดียวก็ลบหมดแล้วทำเป็น ยู เอฟ โอ ไปไหม
เอา
เออ
ยาเลยยาเออ
ใส่ฟิลเตอร์ปะเนี่ย
ทั้งดาราไม่ดารา
เอาไปอ่านหนังสือนะทุกคน ขอร้อง
ถ้าเป็นมังกรแม่งก็กระเดิด
ใช่ โยโตสมัยนี้
เด็กที่ไหนเห็นก็เดินเฮ้ยเฮ้ย ยู เอฟ โอ
ขอบคุณครับ
มังกรไม่ทักอ่ะ
ไม่ทัก
มีอีกสี่ตัว
สวัสดีครับ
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 ช่วยกันไลฟ์หน่อยครับช่วยกันไลฟ์หน่อย
ต้องพูดว่าอะไรนะไปอ่านหนังสืออะไรนะ
ไปอ่านหนังสือ
ไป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 มึงมึงไปเรียนหนังสือไปภูผา
เออพวกไปหาหนังสือมา
มึงมึงไปสอนหนังสือไป
ฟิลเตอร์มันแรงมากเลยนะฟิลเตอร์มัน
อะไรนะทำไมอ่ะ
ฟิลเตอร์มันแรงมาก
ใครๆก็หลอก
เก่ามากเลยนะ
เออมันแบบ
เฮียเอาเป็น background แบบพันๆนะ
เหมือนทำจมูกมาเลยอ่ะ
ให้บัง
สวัสดีครับคุณอีฟอีฟ
ให้ชื่อมันหายไปเอาเป็น background แบบปัดเทาๆอ่ะให้มันเหมือนช่องลมอ่ะให้มันแบบพันๆนะแต่ว่า
พักไว้นะครับพักไว้นี่นะ
รู้จักคนนี้ไหม ชื่อผมชื่อ เอานาฬิกาของปลอมมาขายเขาอะไรเงี้ย โอ้เต็มไปหมดเลยแบบตำรวจบอกผมอะ
มามาบู
ตำรวจบอกเองเลยนะ
กินเอาไหม
กินกินครับ ผมก็โอ้โห ระยำเลยแต่ว่าแล้วแล้วเนี่ยการที่จะไปฟ้องอ่าเรื่องรถเนี่ย มันก็มีตั้งแต่เด็กแล้ว พยายามสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมาแล้วก็จะ ที่
แปลกมากนะว่า ชีวิตคนเราเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย บางทีพอ พอเด็กเป็นอย่างนี้แล้วโตขึ้นมัน บางทีเราเราเลี้ยวผิดหน่อยเลี้ยวหน่อยมันโอ้โหมันไปแล้วมันรองช้ำได้เลยนะชีวิต
ไม่งงมากว่าทำไมอยู่ดีมันเลี้ยวมาจุดนี้ได้
ใช่
เปิดโมลตีมเบอร์หนึ่งประเทศไทยบ้านมีเงินล้างรถอะไรของมันดีๆอ่ะแล้วอยู่ดีมันก็มาเป็นอย่างนี้
มาดีมากนะตอนแรกมันคิดแต่เรื่องงานแต่เรื่องงาน
อืม
ไอ้โมตีตอนนั้นก็ดูดีมากนะ
ใช่
ก็เหมือนกับเป็นเด็กแบบ successful self made entrepreneur สร้างตัวเองได้อยู่ๆคือ
เขวไปเลยแล้วตอนผมมาเริ่มเอะใจตอนผมไปซื้อแฟรนไชส์ แฟรนไชส์โมตีม แล้วสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์มันปิด แล้วต้องไปหาไปที่ระเหิดเขาก็บอกว่าไอ้เนี่ย
หาโน่นนี่นั่น
มีปัญหาไอ้เจ้าของคุณแกละอะไรเนี่ยแกรังแกแกล้งมันไม่อยากให้มันเปิดนู่นนี่นั่น แล้ววันหนึ่งผมเข้าไปเอาของในโปรตีน ผมก็ไปกับแฟน เขาไม่ให้ขนของออกมา การที่ไม่ให้ขนของออกมาจากห้างอ่ะมันมีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละไม่จ่ายค่าเช่า มันก็โทรไปเฮ้ยพี่ครับผมขอเอานี้ออกมาหน่อยนะเขาก็ไม่ให้ มันเป็นเพราะว่าเขาเห็น โซฟา มันมีเหตุผลเดียวคือการเอาของไม่ได้คือไม่ได้มาก็เลยนี่ผมเลย ผมไม่ แล้วแม่ก็ พูดไปทำนองเดียวว่า เราไปนั่งฟังแม่คุณเรียกแล้ววันนั้นตั้งแต่แม่เขาด้วยด้วยเรานั่งฟังที่บ้าน
ปัญหาไง
ถามคนโน้นไม่ถามคนนี้
เหมาะกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ยูโรห้าพื้นฐานพี ไม่ make sense เลย
ถึงไหนแล้ว
แล้วทีมการตลาดที่ไม่รู้เรื่องนี้
ยังไม่มีที่อะไรเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
นั้นคุณแค่บอกเลยว่า
ว่าได้แค่จาง
แล้วมึงคิดดูเนี่ยตอนที่กูสักทั้งหลังอะ
มันทำให้ รถไฟขึ้นไหม น้ำมันมันถูกกว่าไหม คุณต้องย่อยสลายเทคนิคอะไรให้หมด
สมเด็จอาจารย์รัตน์อะไรนะสมเด็จอาจารย์รัตน์
สมเด็จอาจารย์รัตน์
เทคนิคอะไรไม่รู้เลย
อะไร เรียกว่าอะไรนะที่อาจารย์รัตน์
เป็นลายยังไงนะ
แล้ว
สักแล้วยังไม่ได้ดูลายเดิมอะไรอะพระแท้
เราไปเคลียร์กันมันเนี่ย มันเล็ก
พระเก๋อะ
ยากมากบางทีลูกค้าจะบอกว่า
ที่เรียก
ทำทุกอย่างทุกอย่าง
พระแท้คนเก๋
เออพระแดงของเก๋
เป็นชื่อสมเด็จ
แต่ผมแนะนำอย่างนี้เลย บอกไม่เป็นไรครับ สาบานร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้รัฐนี่แหละเสียรัฐเออเสียรัฐ
เฮียรัตน์เฮียรัตน์เฮียรัตน์
แล้วเราทำแล้วมัน
เสียรัฐเออ
รัตน์
บอกอะไรนะ
อย่างนี้แหละ
ไปบอกกับลูกค้าว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอ่อ
สาย สาย มันไม่ใช่ไฟฟ้ามันเป็นสายสายไง
ไม่เอทีไม่ ถ่ายออกมาไม่
จำได้เครื่องไม่ใช่อย่างนี้
มันเป็น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา
ไม่เจ็บเลยตอนสักหลังนี่สลบไปสี่รอบเป็นลมสี่รอบ
ลูกค้าจะ trust influencer ตลอด
อยู่ตรงเนี้ยเป็นลมตรงเนี้ยตั้ง
ไม่มีใครเข้าใจ
ตรงกลางข่าวเนี่ย
คนดู
ไม่เอาแล้วเจ็บ
เด็กๆที่ดูเราอยู่
กลัวแล้ว
ร้อยอันพันอันที่เขาอ่านทุกวันเนี่ยเรา
พอนานๆไปนี่มันเริ่มชาไหมวะเมฆ
หน้าตายังไง
มันจะเริ่มชาใช่ไหม
มันแสบจนมันชา
ทำอะไรอยู่เราเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้า เราใช้อย่างนี้อยู่ลูกค้าตาย
ถ้าแม่มาดูใต้โต๊ะแม่เห็นว่าเนี่ยลิปสติกลิปสติกโอมจะขาดอยู่แล้ว
เจ็บ
ไอ้ที่มันตายเลยหรือว่าตายของเอซี่ต้องใช้
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีทำไมมาขึ้นตรงนี้
แต่ ตาย ลูกค้าเนี่ยคือไม่งั้นลูกค้าตาย
ต้องมีบ้าง ไหลไหล
ในทีมงานตายแบรนด์
งานไหล
ของไว้เด็กลงของไว้
ตายหมด
ไหลแล้ว
มันจะเชียร์แค่นั้นแหละ เออพี่อยากทำคลิปนี้
ตอนนี้ให้สักหลังตอนนี้ลามมาแขนแล้ว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ลูกค้า
ก็บอกแล้วเห็นเน็ต
เอาลามมาแขนแล้ว
โตโยต้าโตโยต้า
เห็นเน็ตจุนยัดเงินให้เมฆแล้วเฮ้ยมันลูกเน็ต
เราพยายามทำคลิปให้ดีสุดโตโยต้าเพราะเป็นแบรนด์ใหญ่
เฮ้ยตรงตาไม่เหมือนนะในตาเนี้ยป่ะ
สุดท้ายเอซี่บอกว่าไม่ต้องทำเหี้ย
หายไปยังชื่อ
ทำตามที่เอเจนซี่บอก
หายแล้ว ไม่มีแล้ว
ไปเกลี่ยอันอื่น
ขอดูหน่อย
ตอนนี้ขึ้นเงาแล้ว
หมื่นวิวกูไม่รู้จะเอาหัวไปมุดที่ไหนเลยหมื่นวิวเนี่ย
ตัว W หายไปแล้วตอนนี้เป็นตัว P ขึ้นมาแล้ว
ไอแสงถ่ายให้ดูหน่อย
ไม่รู้จะไปมุด
เอ็ม อี พีแล้วตอนนี้
ตับเกียร์เรียกนี่คือคลิปที่ คนดูน้อยสุดเลยพี่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์สิบปีที่ทำมาเพราะว่า
ขอกูดูหน่อยเลยถ่ายให้ดู
เอเจนซี่ อะไรนะเขาบอก ทำงานต้องทำเป็นเรื่อง นี่เลยกูสี่ตามเอง ตั้งแต่ใช้โปรแกรมที่เลือกเลยว่า
เออว่าหาย
มันต้องมีตัวอื่นด้วยไม่งั้นแต่มันแต่มันโดดกันเนี่ย
ไอ้ก็อาบน้ำไม่ได้เด็กเนี่ย
ได้
ฮะอาบน้ำได้อาบน้ำได้เหรอ ไอ้
ดูว่าผมชอบปืนไหน
เอาก็ อ๋อโดนน้ำได้
ก็ไม่ได้ ลูกค้า มันลูกค้าอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวไป
มาร้อยครั้ง
ไม่เกี่ยงต้องดูมันดีเลย
มันไม่นับจุดเดียวคุยต่อไม่ได้ มันเลยมัน
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ โอ้ย
ไม่ได้ทำซ้ำเลย แต่ว่า
เกือบโดน ยู เอฟ โอ แล้วเวลา
โอ้ยเอา ยู เอฟ โอ จริงนะ ไม่ไรนะตัวมันต้องต่อไปเลย
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป อย่างที่พี่ให้ดู ไปยังไง รถเนี่ย ร้านแปด นี่นะพี่ อ่านี่พี่ทำแล้ว แต่พี่คิดว่าถ้าทำอีกครั้งเนี่ย เป้าหมายของ นี่ทำใกล้ๆกันเลยไอ้นี่เราถ่ายเนี่ย ที่เราลงออกมาดู เดียวกัน ตามสี่อัน ก็พี่ก็ อันนี้ก็ เป็นเดียวกันหมดเลย แต่ว่า ไม่ตามหรอก
มันซ้ำกัน
ลองดู แต่ว่าเราไป ถ้าเราไปทำใหม่ เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยน location เปลี่ยนนิดหน่อยแต่เป็นการใกล้กัน ไม่เราเลย มันไปกันหมด ก็ อะไรที่เราเคยทำกันแล้ว ว่าเราอะไร เราที่เราจะมี ทุกครั้งตอนตอนกระโดดลงไป โอ้เราก็ เราเราแต่ว่า ก็ มันมากแต่ว่าคุณเคยที่ได้ มันมีเทคโนโลยีมัน มันมีเทคนิคที่ชอบ เอ่อ เรียกว่า ที่คิดว่าอันเนี้ย เป็นคลิปใหม่เลยทั้งนั้นเลย จนกระทั่งร้านทุกร้านต้องตกตลาดนั่นทีหลังเพราะว่า มันโคตรง่าย ความหนึ่งว่าเขา พอ ได้ดี เออมาที่เออ เนี่ยเราบอกว่า ถ้าเราอ่านดูคลิปได้เลย คลิปทุกอย่างที่เป็นหลัก ใช่แล้วไม่ให้ชัดมันมีแบบ เติมให้มันดูโอเวอร์เราคุณจุดหนักที่เราวัดเอาโอเวอร์ ถ้าวางก็เดี๋ยวว่าเรามาเนี่ย จนติด
แป๊บ
ภาพภาพแบบของเรา ดูก่อนร้านอาหารว่าถึงห้ารีวิว ห้าแสน เราที่สองที่สามเดือน ตอนมัน ก็ในในในการไปที่ไหน ที่เราไหนเรา
ตอนนี้มันจะทำเอง
เออมัน มันก็อยู่กันดีพัฒนาโอเค
ตอนนี้มันก็มีเรื่องเลย
ตอนนี้เรื่องเลย ที่ว่ามันอยากได้เลย แล้วก็
ลงไลฟ์ก่อนทุกคน